พระบิดา ขอน้ำศักดิ์สิทธิ์หน่อย
จะเอาน้ำเหรอ พระบิดา เสกไว้แล้ว <laughs> รับรองซีดแน่ เอา ของมันดีใช่ไหม บกแฮนโฟแฮน
Okay. Yeah.
อ๋อไปทางนู้น
อุ้ย
พระบิดาขอน้ำศักดิ์สิทธิ์อีก
จำผิดหรือเปล่า
ขอน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกพระบิดา
พระบิดาที่ไหนเล่าไม่ใช่
ท่านนั่นแหละคือพระบิดาอ๋อสดชื่นข้าขอน้ำศักดิ์สิทธิ์อีก
โอ้โหเล้าหรือเหลือเกินกูจะเยี่ยวพระบิดาเหรอ ไม่จำผิดหรือเปล่า ไม่ใช่พระบิดา
พระบิดา กระทืบกูทำไม